ติดตามโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2563/64 ที่ทางธนาคารธกส.ได้จ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวและมีพี่น้องชาวนาเกษตรกรบางส่วนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินกลุ่มนี้จะต้องติดต่อใครและจะต้องไปติดต่อที่ไหนถึงจะได้รับการโอนเงินรวมถึงเกษตรกรที่รอคอยในส่วนของการจ่ายเงินในรอบที่ 2 สำหรับค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเราเรียกว่าอัตราไร่ละ500 บาทในรอบที่ 2 ทางรัฐบาลจะมีนโยบายการจ่ายเงินออกมาแบบไหนทางนบข.จะมีการประชุมใหญ่และเสนอเข้าประชุมครม.ให้หรือเปล่าและสรุปมีการจ่ายอย่างไรติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามผลการสรุปโครงการในส่วนของประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ที่มีการอนุมัติเพิ่มอยู่ที่ 2.8 หมื่นล้านบาทที่ผ่านมานะคะ อัปเดตข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้าค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการอนุมัติเพิ่มอยู่ที่ 2.8 หมื่นล้านบาทของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ทางรัฐบาลบอกว่าได้ชัวร์ทุกคนไม่มีใครตกหล่น ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับโครงการจ่ายชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ที่ล่าสุดครม.ได้อนุมัติวงเงินเพิ่มอยู่ที่ 2.8 หมื่นล้านบาทเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอย่างทั่วถึงครอบคลุมถึงเกษตรกรที่คาดว่าจะแจ้งวันเก็บเกี่ยวตามงวดตามวันและเวลาที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแบ่งเป็นนะคะ 1. ค่าดำเนินการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโดยใช้แหล่งเงินทุนของทางธนาคารธกส.เป็นหลักซึ่งให้ทางธนาคารธกส.โอนเงินให้กับเกษตรกรเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ 2 ก็คือค่าใช้จ่ายในการชดเชยต้นทุนเงินทางธนาคารธกส.ในอัตราร้อยละ 2.25 นะคะ 3 ก็คือค่าบริหารจัดการของทางธนาคารธกส.นะคะ ที่ผ่านมาทางธนาคารธกส.ได้ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยเกษตรกรในงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 ครบถ้วนแล้วนะคะแต่ว่ายังมีบางคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินและก็ในบางส่วนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินด้วยเช่นกันและมีเกษตรกรบางท่านที่ได้รับการโอนเงินแล้วก็จริงแต่ว่าได้เงินไม่ครบตามจำนวนที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งเกษตรกรเหล่านี้เป็นเกษตรกรที่คาดว่าแจ้งวันเก็บเกี่ยวตามที่ได้ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้แต่ว่าบางคนยังโอนไม่ครบทางธนาคารธกส.ก็ทยอยโอนจ่ายให้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมแต่ยังเหลือเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินทางธนาคารธกส.ออกมาชี้แจงว่า ต้องรอทางนบข.ประชุมขออนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินและรอครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมพร้อมที่จะจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวทุกคนแน่นอนค่ะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็ยังมีโครงการคู่ขนานนะคะคุณผู้ชมโครงการคู่ขนานของทางธนาคารธกส.อีก3โครงการที่นอกเหนือจากอัตราไร่ละ500บาทแล้วก็โครงการประกันรายได้ก็คือโครงการหลักนะคะคุณผู้ชม โครงการคู่ขนานช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกอีก3โครงการมีโครงการอะไรบ้าง 1. โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีระยะเวลาดำเนินการนะคะก็คือตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนถึงวันที่29กุมภาพันธ์ 2564 ได้มีทางธนาคารธกส.บางสาขาบางพื้นที่นะคะลงตรวจสอบสถานที่จริงของพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีแล้วนะคะ 2 ก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรระยะเวลาดำเนินโครงการก็คือตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2563 ไปจนถึงวันที่30กันยายน 2564 3 ก็คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกระยะเวลาดำเนินการก็คือ1พฤศจิกายน 2563 จนถึง 31 มีนาคม 2564 นะคะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารอัปเดตจากไทยคู่ฟ้าที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะสำหรับการอนุมัติกรอบวงเงินและก็การจ่ายเงินที่ผ่านมาของทางธนาคารธกส.ก็ในส่วนของโครงการไร่ละ500บาทนะคะคุณผู้ชมแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกส.โดยนายกระสาบเงินรวงนะคะกล่าวว่าในปี 2563 ที่ผ่านมาราคาข้าวตกต่ำเป็นอย่างมากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยทำให้กระทบถึงระบบการส่งออกข้าวได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีทางธนาคารธกส.ก็จะยังคงสนับสนุนแล้วก็จ่ายเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็มีการจ่ายไปแล้วในรอบที่1ด้วยวงเงิน 2.8 หมื่นล้านบาทให้แก่เกษตรกรไร่ละ500บาทสูงสุดไม่เกิน20ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือนและก็จะมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องส่วนในส่วนของรอบที่2ก็ต้องรอทางนบข.ประชุมและครม.อนุมัติทางธนาคารธกส.พร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวอยู่แล้วค่ะนี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาฝากในวันนี้หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ